สวัสดีครับช่างต้อมเพชรบุรีนะครับผมโรงกลึงช่างต้อมวสินเพชรบุรี วันนี้ก็มาอยู่กับฝาสูบลูกค้านะครับผมนี่ครับ ฝานี้นะครับลูกค้าก็หลอดวาล์วนะครับเสียนะครับ นะครับโยก โยกแบบโยกเยอะเลยนะครับผมนี่ครับลุ้นได้เลยครับผม โยกมากเลยนะครับก็ทำให้วาล์วรั่วนะครับผม อ่าทีนี้นะครับเราก็ทำการเปลี่ยนหลอดวาล์วนะครับผม ก็มาดูการเปลี่ยนหลอดวาล์วกับเปลี่ยนวาล์วนะครับผมว่าทำอย่างไรนะครับผม ก็ไม่ยากนะครับผมขั้นแรกก็ทำการ นะครับเอาหลอดวาล์วออกก่อนนะครับ โอ้โห หลอดวาล์วมันสั้นเหลือเกินนะครับผมผมว่าแล้วทำไมมันหลวมง่ายมันโยกง่ายนะครับ หลอดวาล์วสั้นมากครับนี่ครับ ก็สั้นสั้นจัดเลยนะครับผม ก็อันนี้นะครับ เราจะเปลี่ยน หลอดวาล์วให้ลูกค้ากันนะครับ ก็หลอดวาล์วนะครับผมอันอันนี้เป็นหลอดเยื้องเดี๋ยวนะ ลูกค้ามาเป็นหลอดทองเหลืองนะครับผมแล้วก็ วัดขนาดก่อนนะครับผม สิบ จุดหนึ่ง นะครับผมก็เดี๋ยวเปลี่ยนขนาดเท่าเดิมเลยนะครับขออภัยนะครับ หาหลอดวาล์วไม่เจอนะครับผมตอนนี้ ไม่รู้ว่าไปอยู่หนใดนะครับ เนื่องจากฝนตกนะครับผมแล้วก็ เก็บไว้นะครับผมยัดไว้ช่องไหนสักช่องหนึ่งนี่แหละ อ่าเดี๋ยวดูก่อนนะครับ อันนี้ก็หลอดเยื้องนะครับใช้ไม่ได้หลอดเยื้องเพราะว่า อ่าของลูกค้าทำมาเป็นหลอดตรงนะครับผม อ่า มองเหมือนจะเจอแล้วแหละนะครับผม โอ้อันนี้เป็นหลอดโซนิกนะโซนิก ก็ใช้ไม่ได้นะครับผม เดี๋ยวหาหลอดวาล์วก่อน สักครู่อยู่แถวนี้แหละ น่าจะไปยังไม่ไกลนะครับผม เราก็ไปกลึงหลอดวาล์วมาเรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่ครับเป็นหลอดแท้นะครับ ของโซนิกนะครับ เหนียวเลยทีนี้ ใช้ยาวไปเลยครับผม อ้าวดูไปดูมานะครับ หลอดวาล์วนี่มันเป็นหลอดเยื้องอีกครับผมเพื่อนๆ <laughs> ดูดิหลอดเยื้องนะเนี่ย ผมก็ว่าทำไมมันมีขอบนะครับผมงั้นหลอดเดิมที่ใส่ไม่ได้แล้ว นะโอ้โห ผมก็ตีออกดูทีแรกก็กะว่า เป็นหลอดเดิมที่ไหนได้หลอดเยื้องมานะครับผมโอ้โห เยื้องมาองศาเดียวด้วยนะครับผมแล้วอย่างนี้ผมจะตีเข้าไปตรงไหมเนี่ยนะครับ ก็คือมันหมุนทางใดก็ได้นะครับถ้าเกิดว่าตรงจุดเดิมมันอะ บ่าวาล์วก็ไม่ต้องทำใหม่แต่ถ้าไม่ตรงอ่ะบ่าวาล์วก็ต้องทำใหม่แค่นั้นเองนะครับผม ไม่มีอะไรนะครับ ก็ เวลาตีนะครับผมก็ เอาเยื้องนะครับผมขึ้น เวลาตีก็เล็งให้ตรงนะครับผมนี่นะครับ อ่ะสุดแล้ว ยันแล้วนะครับผมเห็นไหม ทีนี้ก็เดี๋ยวไป reamer ก่อนแป๊บหนึ่งนะครับผมก็ reamer มาเรียบร้อยแล้วนะครับดูว่าฝีมือผมจะ ตกไม่ตกครับอ่ะเดี๋ยวใส่วาล์วดูกันเลย <laughs> ว่ามันจะตรงตำแหน่งเดิมไหมเพราะว่าหลอดเยื้องเนี่ย บูทมันเยื้องนะมันหมุนไปทางซ้ายนิดนึงขวานิดนึง มันก็เพี้ยนแล้วบ่ามันก็ใช้ไม่ได้แล้วนะครับผมผมก็อยากประหยัดให้ลูกค้าที่สุดคือการ ตีเข้าไปแล้วใช้บ่าเดิมได้นะครับผมก็ไม่อยากเปลี่ยนบ่าให้หรอกถ้าไม่จำเป็นนะครับผมถ้ามันไม่เบี้ยวเยอะอ่ะดูกัน ลุ้นกันปุ๊บ ก็ตำแหน่งค่อนข้างได้นะ ค่อนข้างจะได้แล้วนะครับผมนี่ครับ อ่ะ ก็มีรั่วบ้างนิดหน่อยนะเพราะว่าหลอดเก่าหลวมโยกขนาดนั้นอะเปลี่ยนหลอดใหม่มามันก็ต้องโยกได้เป็นธรรมดานะครับก็ไม่ถึงกับต้องเปลี่ยนบ่าวาล์วนะฝานี้ เต็มที่ก็ ปาดบ่าวาล์วนะครับผม มามาดูการปาดบ่าวาล์วกันเจียบ่าวาล์วกันต่อครับ ก็ ในเมื่อเราเปลี่ยนหลอดแล้วมันใกล้เคียงนะมันไม่ ไม่เอียงเยอะ องศาไม่เพี้ยนเยอะเราก็สามารถใช้องศาเดิมได้ ใช้เอาขออภัยใช้บ่าเดิมได้ นะครับผม แต่ต้องทำการเจียบ่าเดิมทิ้งก่อนนะครับ เพื่อที่จะได้ เปลี่ยน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เปลี่ยนองศาของมันนะครับ บ่าวาล์วเนี่ยมันอยู่ได้เพราะหลอดวาล์วบังคับ หลอดวาล์วจะบังคับไปไปซ้ายก็ต้องไปซ้ายบังคับไปไปขวาก็ต้องไปขวานะครับผม ถ้าหลอดวาล์วอยู่ซ้ายแล้วบ่าไปขวาก็รู้ว่าแค่นั้นเองนะครับผม อ่ะหลอดอยู่ทางไหนบ่าก็ไปทางนั้นแหละเวลาทำอ่ะนะครับ สำคัญที่การวางหลอด จะเยื้ององศามากน้อยเพียงใดแค่ไหน นะครับ จะวาล์วลอยวาล์วจมวาล์ว ข่มวาล์วชิดก็อยู่ที่ตัวนี้แหละนะครับผม อยู่ที่ บ่าวาล์วเลยเป็นหลักเลยนะครับผม เปลี่ยนหลอด เจียบ่าใช้เวลากี่นาทีนะครับผม ให้เดาไว้ในใจเลยนะครับว่าทำกี่นาทีนะครับผม อันนี้จะกดลงไปประมาณครึ่งมิลดูก่อนนะ ยังไม่กดไปเยอะเดี๋ยวบ่ามันจมจมเยอะแล้วเดี๋ยวรถไม่เร็วอีกนะ เดี๋ยวรถไม่แรง ซีซีเหลือน้อยอีก อ่า ซีซีมากขึ้นแต่กำลังอัดเหลือน้อยลงนะครับผม นี่ เจียร์เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ เห็นแสงไหม แสงโผล่ตรงนี้หน่อยนึงนะครับผม อ่า ถ้าโผล่งี้นะครับ วิธีแก้ นะครับผมก็ปาดลงไปอีกครึ่งมิล เป็นหนึ่งมิลเลยทีนี้ อ่า เสร็จปุ๊บ ล้วงรูในเพิ่มอีกครึ่งมิล เพราะว่าเราปาดบ่าหายไปแล้วนะครับผม บ่าเป็น taper อ่ะโอเคครับ เสร็จแล้วลองวาล์วดูว่าพอที่จะทำบ่า สี่สิบห้า องศาได้แล้วหรือยังนะครับผม อันนี้บ่ายังเป็น เก้าสิบ อยู่ ยังไม่มี สี่สิบห้า รับก็ขอบวาล์วนะครับผม นี่ ปุ๊บ อ่ะ ปิดสนิทแล้ว นะครับผม ก็ทีนี้ก็เจียบ่าวาล์วได้ ก็ ใช้มีดเจียก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยว ตามด้วย หินเพชรนะครับผม ไม่อยากใช้หินเพชรเลยนะครับ เพราะว่าหินเพชรกินได้ทีละน้อยมากนะครับ กว่ามันจะ เป็นบ่าวาล์วที่ใหญ่ๆ วาล์วไม่รั่วก็ใช้เวลาปั่นนานนานนะครับผม มันกินละเอียดเกินนะครับ ค่อนข้างจะละเอียดแล้วก็นานด้วยนะครับ ฝ่าจะเป็นบ่าวาล์วได้ ฝ่าจะเป็นเหลี่ยมได้นะครับ อ่าถ้าใช้มีดปาดเนี่ยแป๊บเดียว อ่า นะครับ อ่า ฟังเสียงครับ เริ่มมาแล้ว นี่ครับ กุ๊บกุ๊บกุ๊บแล้วนะครับผม นี่ครับ เห็นไหม อ่า ทีนี้ใช้หัวเพชรเก็บอีกแป๊บเดียวก็ใช้ได้แล้ว อ่า อันนี้ก็ เอาเพชรเก็บนะครับ เก็บแป๊บเดียวแหละนะครับ นี่ครับ แค่นี้เงาวิ่งเลย อ่ะ เป่าเสร็จ นะครับผม แล้วเดี๋ยวลองน้ำมันกันนะ ดูแสงก่อนอีกหนึ่งครั้งนะครับ ส่องแสงก่อน โห เสียงมาแล้วอ่ะ อ่ะ ทีนี้ครับ ลองน้ำมันเลย เอาน้ำมันลองกรอกดูนะครับผม ใช้น้ำมันเบนซิน แก๊ส อี อะไรก็ได้ อย่าใช้น้ำมันพืชนะ น้ำมันพืชมันเหนียวไปนะครับ เดี๋ยวหยอดแล้วไม่ออกดีใจไปใส่แล้ววาล์วรั่วตกใจนะครับ นี่ครับ เบนซิน ก็ลองหยอดดูก่อนครั้งแรกนะไม่ต้องตื่นเต้น รั่วช่างมันถ้าไม่รั่วก็ใช้ได้นะครับ นี่ครับหยอดเข้าไปครับ นี่ครับ อยู่สนิทไม่มีไหลเลยสักหน่อยเดียวนะครับหยอดไปเยอะไหมนะครับผมนี่ เต็มช่องเลยเห็นไหมเต็มช่องไอเสียเลยนะครับอ่ะเทกลับก่อน นะครับผม โหไหลออกกันเนี่ย นะครับผมเนี่ยไม่มีรั่วเลย สนิท นะครับผมเห็นไหม สนิทเลยนะครับใช้ได้แล้วนะครับไม่เกินสิบนาทีนะครับผมเปลี่ยนหลอดวาล์วนะครับเจียบ่าแล้วก็เดี๋ยวไปตัดวาล์วนะครับอีกจืดเดียวเอาเท่าของเดิมนะครับผมก็ฝาหนึ่งก็ประมาณสิบห้านาทีรวมตัดรวมชุบแข็งนะครับนี่ครับเดี๋ยวก็จะต้องตัดให้สั้นกว่าเดิมหนึ่งมิลนะเพราะบ่าวาล์วเรากัดลงไปหนึ่งมิลนะครับผมสนใจก็ส่งมาทำได้แต่อันนี้เป็นลูกค้าต่างจังหวัดนะครับของสมุทรสงครามนะครับผมมาทิ้งไว้เมื่อเช้าแล้วตอนบ่ายมารับนะครับผมก็รับไปเลยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ